อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
3 สิ่งที่เทนฮากควรทำหากไม่อยากตกงาน 1. drop โอนาน่านั่งสำรอง ไม่ว่าคุณจะซื้อองเดโอนาน่ามาด้วยค่าตัวเท่าไหร่ หรือคาดหวังในตัวโอนาน่ามากแค่ไหน ในการเอามาแทนที่ดาวิด เคอา แต่ถ้าโอนาน่าทำผิดพลาดเยอะขนาดนี้ เล่น 10 นัดเสียไปถึง 18 ประตู เอริกเทนฮากก็ควรพิจารณาแล้วว่า ผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนควรได้รับโอกาสลงสนามต่อไปหรือไม่ ด้วยคุณภาพของโอนาน่าในตอนนี้เขาคือผู้รักษาประตูที่จ่ายบอลแม่น แต่ก็แม่นกับคู่แข่งด้วยเช่นกัน จากการขายของอวดอ้างสรรพคุณของเทนฮากที่ต้องการได้ผู้รักษาประตูที่บิวอัพจากแดนตัวเองได้ จึงต้องการได้โอนาน่ามาร่วมทีม แต่ทุกอย่างตอนนี้กลับสวนทาง เพราะต่อให้เทนฮากจะ support หรือ save โอนาน่ามากแค่ไหน แต่โอนาน่าไม่ช่วย save ให้กับแมนยูบ้างเลย จนกลายเป็นว่าทุกคนมอบฉายาให้นักเตะรายนี้คือ ตรงเป็นตุง ชั่วโมงนี้แฟนบอลต่างวิจารณ์กันว่าโอนาน่าไม่สมควรเป็นมือหนึ่งปีศาจแดง ดังนั้นทางออกตอนนี้ควร drop โอนาน่าเป็นสำรองดูบ้าง ให้ห่างหายจากความกดดันไปบ้าง ยิ่งส่งเฝ้าเสา ก็ยิ่งทำลายเขาทางอ้อม เพราะไม่มีความมั่นใจอยู่เลย ควรให้โอกาสกับอันทาบายินเดีย ผู้รักษาประตูสำรองดูบ้างอย่างน้อย ก็เป็นการลองของใหม่ๆเพื่ออะไรจะดีขึ้น 2. เรียกความมั่นใจแรชฟอร์ดกลับคืนมา เมื่อคาแรชฟอร์ดโดนวิจารณ์หนักมากเหลือเกิน กับการเล่นฟุตบอลชายเดี่ยวไม่ยอมจ่ายให้เพื่อน ตะบี้ตะบันเลี้ยงก่อนจะเลือกยิงเองจนทำให้เพื่อนที่เติมขึ้นมาเสียจังหวะไปหมด ที่บ้านเราเรียกกันว่าตีรถเปล่า ถึงแม้แรชฟอร์ดจะจ่ายอย่างสุดสวยให้กับลาสมุสฮอยลุนมงขึ้นนำก็ตาม การวิจารณ์เหล่านั้นบางทีก็ทำให้แรชฟอร์ดรู้สึกกดดันตัวเองไม่มากก็น้อย ไม่รู้ว่าเขาต้องตัดสินยังไงดี กับจังหวะการเล่นของตัวเอง ในเกมที่แพ้กาลาตาสลาย 2-3 เขาสามารถทำได้1แอสซิสต์ให้กับฮอยลุนมงขึ้นนำ 1-0 แต่หลายๆช็อตก็ไม่เป็นตัวเอง เรื่องจ่ายให้เพื่อนเยอะขึ้นก็ดีแล้ว แต่มันก็มีช็อตที่แรชฟอร์ดได้เดี่ยวกลางสนาม ใช้สปีดเร็วเหนือนรก กระชากเข้ามาในกรอบเขตโทษ เขามีเวลามากมายที่จะเลือกได้ว่าลูกนี้จะยิงหรือจะจ่าย ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงจะเลือกยิงเองไปแล้ว แต่ด้วยความที่เขาถูกวิจารณ์มาเยอะจึงเกิดความลังเล ก่อนเลือกจ่ายให้กับบรูโน่ที่วิ่งตีคู่กันมา แต่ลูกจ่ายของแรชฟอร์ดเบาหวิวเหลือเกิน ทำให้กองหลังกาลาตาสลายวิ่งมาเตะสกัดทิ้งเอาไว้ได้ นี่คือสิ่งสำคัญสำหรับเทนฮากเช่นกัน ในการปลุกความมั่นใจของแรชฟอร์ดกลับมา เพราะเขาเป็นหนึ่งในคนสำคัญของเกมรุกปีศาจแดง บางครั้งอาจเล่นขัดใจไปบ้าง แต่ถ้าแรชฟอร์ดกลับเข้าร่องเข้ารอย ทีมจะมีความน่ากลัวมากยิ่งขึ้น 3. โปรดหลีกเลี่ยงการใช้อัมราบัตยืนแบ็กซ้าย เข้าใจดีว่าฟุตบอลสมัยใหม่ตำแหน่ง Invert Fullback เป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่หลายทีมเลือกใช้ พวกเราจึงเห็นฟูลแบ็กทั้งสองข้างหุบไปเล่นเป็นมิดฟิลด์มากขึ้น หรือบรรดามิดฟิลด์ถูกถ่างมาเล่นเป็นฟูลแบ็กจำเป็นก็มีให้เห็น เช่นแมนยู ด้วยความที่ผู้เล่นแบ็กซ้ายต่างพากันบาดเจ็บทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลุคชอ เทเลอร์มาเลเซีย เซอร์คิโอ เลกิลอน ส่งผลให้โซฟิยาน อัมราบัตต้องถอยมาเล่นแบ็กซ้ายแบบจำเป็น ซึ่งเทนฮากให้เหตุผลว่าเขาเคยเล่นตำแหน่งนี้มาก่อนแล้ว แต่สิ่งที่เห็นคือต่อให้อัมราบัตจะมี skill เรื่องการตัดเกม เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ แต่กระนั้นการมายืนแบ็กซ้ายมันแตกต่างออกไป การสื่อสารกับแผงแบ็กโฟร์สำคัญมาก ต้องพูดคุยเช็คล้ำหน้า ต้องประกบกับพวกตัวจี๊ดความเร็วสูง ดังนั้นมันจึงออกอาการให้เห็นในเกมที่เจอกับกาลาตาสลาย ทั้งเรื่องการเข้าพรวด หรือสปีดที่ไล่ตามคู่แข่งไม่ทัน ดังนั้นเทนฮากควรนำอัมราบัตกลับไปประจำตำแหน่งของเขา คือแบ่งเบาภาระคาเซเมโร่ ส่วนแบ็กซ้ายต่อให้บาดเจ็บทั้งหมด ก็ลองเปลี่ยนมาใช้พวกเซนเตอร์แบ็กไปยืนดูบ้าง น่าจะเข้าใจแผนเกมรับในแผงแบ็กโฟร์มากกว่า เหมือนแมนซิตี้เคยใช้ยอสโก กวาดิโอนกับนาธานอาเก้ ลิเวอร์พูลใช้โจโกเมส แทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน หรืออาร์เตต้านำเบนไวท์ ไปปลูกปั้นจนโด่งดัง ในเมื่อสิ่งที่เทนฮากทำอยู่มันไม่ดี การเปลี่ยนแปลงจึงเป็นสิ่งสำคัญ รอดูกันว่ามันจะดีขึ้นหรือไม่ ยังโชคดีที่นัดหน้าคือนัดสุดท้ายก่อนพักเบรกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลา หลังจากนั้นหวังว่าพวกตัวที่เจ็บจะสามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง